ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าสามหก ล่าง ศูนย์ห้า ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเข้ามากันแล้วก็ใจเย็นๆเบิ่งเอาตัวเลขแนวทาง ไปพร้อมๆกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเอาไว้ครับผมเข้ามาแล้วก็ครับผมฝากพี่น้องครับเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบให้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องจะได้โชคหมานกันทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะครับบางสำนักบางอาจารย์ครับผมครับเพิ่นก็หลงลืมที่จะเขียนครับผมเวลาบรรยายกับบรรยายให้หมดครับผมครับแต่บางครั้ง มือกับ ปากสมองที่สั่งการไปก็บ่ได้สัมพันธ์กันครับพี่น้องด้วยครับผม เวลาที่คนเฮาเฮ็ดงานเนาะครับเนาะเฮ็ดงานกันหนักๆครับมันจะเกิดการแห้งหรือว่าการ error ครับผมของสมองเนาะครับเนาะคล้ายๆโทรศัพท์เฮาแหละพี่น้องครับเล่นหลายๆมันก็ error กดบ่ไปเลื่อนก็บ่มาเนาะพี่น้องสมองก็คือกันครับพี่น้องสั่งการออกมาครับปากก็เว้ามือก็บ่เขียนนำเด้อพี่น้องครับไปกันคนละทีปครับฝากเอาไว้เนาะครับเนาะการเบิ่งคลิปให้จบเราจะได้รู้ว่าโอ้อาจารย์เว้าตัวนี้แต่เขียนตัวนี้ครับมีเยอะแยะครับผมครับ ครับฝากเอาไว้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องกลับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้มครับสำนัก ครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะครับสำนัก ของพ่อแต้มถือว่าครับเป็นสำนักใหญ่ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เพิ่งเข้ามาครับก็อย่าลืมครับกดติดตามมาไว้แล้วก็ครับ เบิ่งเอาตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะครับจังสำนักของพ่อแต้มถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ผู้ที่มาใหม่ก็จะบ่รู้เนาะครับก็ไปไปเบิ่งครับผมย้อนหลังเอาครับผมครับสำหรับพ่อแต้มก็ถือว่าครับตัวเลขนี่ ก็บ่หลุดจักงวดดอกพี่น้องแต่ว่าจับนี่ครับเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะการจับตัวเลขแนวทางครับผม มีพลาดมีเข้าครับผมเป็นเรื่องปกติ ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับเลขวิ่งของพ่อแต้มก็มีสามกับแปดเด่นแปดรองสามครับตัวเลขแนวทางก็ออกเต็มๆเลยสามหกบนครับพี่น้อง ครับ ซึ่งเลขวิ่งครับพี่น้องลองสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าเอาเลขวิ่งครับผมครับ สามหกเต็มๆเลยเด้อพี่น้อง ครับซึ่งเลขวิ่งมีหลายสูตรที่ชนกันครับผมเวลาครับเป็นหยังคือจังให้พี่น้องแคปหน้าจอครับผมเวลาเสร็จจาก จะจบคลิปจากจากกันเนาะครับเนาะกับแคปหน้าจอเอาไปไว้เทียบเคียงกับเวลาที่เลขเด่นจากเลขวิ่งเด่นมาตัวใดครับพี่น้องซึ่งสามเด่นครับผม เวลาเรามาเห็นตัวเลขติดหกหรือว่าติดสามครับสาม หกเด่นหกเด่นครับพี่น้อง ครับสามเด่นหกเด่นพี่น้องก็สามารถที่ดึงเลขสามหกออกมาได้เลย ครับนี่แหละครับพี่น้องจะได้ปังๆกัน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่พร้อมกันแล้วครับผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยครับสำหรับ มาหอดหลายท่านอาจจะปิ่งเล่งใส่ตัวเลขแนวทางกันเลยนะครับเนาะครับ บางครั้งก็เป็นห่วงพี่น้องครับ ขันสิบ่เว้ากะผู้เฮาเก่งกะบ่เป็นหยังผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ทันรู้ครับพี่น้องครับก็เลยต้องขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี ครับผู้ที่รู้อยู่แล้วเนาะครับเนาะครับ ครับเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่ทันรู้ในจักหน่อย ครับสำหรับงวดที่จะถึงครับพี่น้องกับเลขลาวพัฒนา วันจันทร์ที่เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของ พ่อแต้ม ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับผม บนล่าง วิ่งรูด เจ็ดกับสอง ครับสำหรับสายวิ่งสายหลุดกับบ่ควรพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางครับผมครับเลขวิ่งของท่านอาจารย์นะครับเนาะ พ่อแต้ม ครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังครับผม พ่อแต้มครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับผมให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับได้มีโอกาสนำให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามรับชมเบิ่งผลงานของท่านอาจารย์กันเนาะครับครับมาเบิ่งในส่วนของครับผมตัวเลขหรือว่าครับเลขติดบนล่างเนาะพี่น้อง ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันเลยครับพี่น้อง สามเจ็ด สามแปด สองเจ็ด สองแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดครับสำหรับตัวกันครับพี่น้อง กันเป่านะครับเนาะหนึ่งหนึ่งสองสอง ครับสำหรับตัวเลขจับคู่นะพี่น้องครับเด่นเด่นกันก็จะมี สามเจ็ดครับฝากเอาไว้ครับผม สองแปด ศูนย์เจ็ดครับ สำหรับตัวร่องครับผมก็จะมี สามแปด สองเจ็ด ศูนย์แปดครับ งวดนี้พ่อแต้มมีตัวกันมาให้ครับพี่น้องก็อย่าลืมครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะครับตัวกันก็จะมีกันเป่าครับพี่น้องหนึ่งหนึ่ง สองสอง ครับฝากเอาไว้ครับผมกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เพิ่งเข้ามากันนะครับเนาะก็อย่าลืมกลับแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของท่านอาจารย์ครับผมพ่อแต้มครับ กะ พี่น้องอย่าพลาดได้ครับผมครับถือว่า งวดนี้บ่ธรรมดาครับ พี่น้องลองสังเกตครับว่าตัวใดหายไปนะพี่น้องครับคือเลขหกครับผม หกได้หายไปสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมครับผม ลองจับกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับกับตัวเลขแนวทาง พี่น้องสังเกตเบิ่งครับผม ถ้าจับก็จะได้สามหกครับในงวดที่ผ่านมาที่ออกไปแล้วครับนี่แหละพี่น้องครับ ธรรมดาของครูบาอาจารย์หรือว่าหลายๆสำนักเนาะครับเนาะตัวเก่าเพิ่นจะบ่ค่อยอยากจับกันครับผม ครับซึ่ง ตัวเลขครับเพิ่นก็วิเคราะห์จากสูตรหลายสูตรมาแล้วแหละครับซึ่งเพิ่นก็จะเอาแต่เด่นๆมาให้กันเลยครับมาฝากพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ทุกคนทุกคนที่เข้ามากันแล้วครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่ได้สนับสนุนครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเล่นการพนันขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเบิ่งคลิป ให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางฝากพี่น้องเอาไว้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม